เนี่ยมันน่าสนใจที่ว่าสุดท้ายแล้วครับตัวพระเอกกับนายเอกเนี่ยเขาได้มีพันธะบางอย่างที่ต้องมาทำด้วยกัน
อืม อ่า
มีเขาเรียกว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องอยู่ด้วยกันไปแบบยาวๆครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีมุมมองที่น่าเลยว่าสองคนเนี่ยเขาแตกต่างกันแบบสุดขั้วมากเลย
อืม
ฝั่งของตัวพระเอกเองก็จะมีความแบบเป็นศิลปิน artist มีความคิดสร้างสรรค์มีความมองเขาเรียกว่าเก่งในแบบที่ใช้หัวศิลปะส่วนฝั่งของตัวนมจืดนะครับนมจืดน้องภูเนี่ยก็จะมีความไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้เพราะว่ามันไม่ตรงกับหลักการฟิสิกส์อะไรของเขาอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel ว่าสองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากเป็นเคมีที่ contrast แบบ ได้เห็นมุมมองใหม่ครับผมว่าคนต้องติดตามครับผม
อ่า ใช่ไหมคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากจะบอกว่าให้ทุกคนแบบอยากให้เปิดใจดูแบบสบายๆเนาะ ดูแบบไม่ต้องคาดหวังเลยฮะ คาดหวังอย่างเดียวคือแค่ความสุข วันนี้ Star Hunter Entertainment สร้างซีรีส์เรื่องนี้ก็คือรักรสนมจืดมาเพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ ดังนั้นน่ะสิ่งที่อยากจะให้คุณได้เปิดใจคือดูยังไงก็ได้ให้ดูมีความสุข ที่สำคัญก็คือว่าอยากให้ฝากช่วยแชร์รวมถึงทั้งช่วยแนะนำซีรีส์เรื่องนี้ให้เป็นที่รู้จักด้วย เพราะเนื่องจากว่าเราเองกำลังจะกลับเข้าสู่ความเป็น ซีรีส์ที่มีความน่ารักสดใส อาจจะไม่ได้เป็น hardcore ในเรื่องของ NC มาก เหมือนปัจจุบันเรื่องอื่นๆ แต่ว่าเราอยากจะให้คุณกลับมาซึมซับความน่ารักสดใสของความจิ้น ความฟินแบบ BL นะฮะรวมไปถึงทั้งมีหลากหลายคู่ที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วย อย่าคิดว่านี่คือเรื่อง BL หรือว่าอย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของ GL ให้คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความรักอันบริสุทธิ์ของคนที่เขามีความรักต่อกัน เหมือนกับที่เรามีความรักต่อนักแสดงที่เราชื่นชอบ ดังนั้นก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ติดตามกับซีรีส์รักรสนมจืดผ่านทาง AMRINTV ซึ่งจะ on air ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีนะฮะ ตอนแรก แต่จริงๆวันที่ 18 นี้ก็จะมีให้ชมด้วย
เป็น EP พิเศษครับผม
พิเศษเป็น EP 0นะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณจะสามารถชมซีรีส์ ไปได้ในอีกหลายแพลตฟอร์ม รวมถึงทั้ง YouTube ของ Star Hunter Entertainment ด้วย บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เสิร์ฟความสุข เสิร์ฟความละมุนละไม skinship แล้วก็อยากฝากทุกคนให้ติดตามแล้วก็เปิดใจดูกับรักรสนมจืดด้วยนะครับ
นี่เลยนะคะได้ยินมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะดูเลยเพราะว่าที่พี่เฟิร์สพูดมาเมื่อสักครู่ไม่มีใน Official Trailer ของเราเลยแสดงว่าเรื่องราวมันแบบหูมีมากกว่าใน Official Trailer อีกเยอะเลย
มี อีกคนนึงต้องขอบคุณคือนักเขียนนะครับคุณโตจริงๆแล้วก็เขียนเรื่องนี้ออกมาได้แบบเขาเรียกว่าครบรสคนดูก็สนุกสนานแล้วก็ได้แบบรู้สึกว่าติดตามอ่านผมว่าเชื่อว่าคนอ่านก็มีความสุขแล้วคนดูก็จะมีความสุขเหมือนตอนที่อ่านครับผม
เนาะค่ะ ฉะนั้นรอติดตามกันได้เลยนะคะทางช่องอมรินทร์ HD ช่อง 34 นั่นเองในวันเสาร์ที่ 25 มกราคมนี้ on air เป็นตอนแรกนะคะเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีนะคะแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ของ Star Hunter Entertainment ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่โอแล้วก็พี่เฟิร์สนะคะ